หนาวเหนียวด้วยกำลังอังสา สังเกตลงตรงมารับ อนุชา อสุราก็ลั่นไปทันใด อสุราก็ลั่นไปทันใด
ลูกศรกระจายเป็นสายฝนต้องพวกลิงพลไม่ทนได้ต้องพระอนุชาเสนาในจะลงไปไม่เป็นสมประ บัดเอ๋ยบัด นั้น หนุมาน หนุมานไม่ต้อง ไม่ต้องสอนสีเอ๋ย ยืนทะยานด้านโกรธ ด้านโกรธดังอัคคี ชี้หน้า ชี้หน้าว่าเวย ว่าเวยสหัสนัยเอ๋ย เหตุใดไปเข้า ไปเข้าข้างพวกยักษ์มาแผลงพลานมาแผลงพลานพระลักษณ์ พระลักษณ์ ตักใสเอ่ย กูจะล้างชีวัน ชีวันให้ปัน ไหลให้สาใจให้สาใจอินทรา อินทราใจอาธรรมเอ่ย ว่าพลางเพ่นโพน เพ่นโพนโจรทยานขึ้นตีควานขึ้น ตีควานท้ายคชา ท้ายคชา อาสันเอ่ย ง้างหักคอคชา คอคชา เอราวัน ชิงคัน ชิงคัน ศรศักดิ์ ศรศักดิ์ มัฆวานเอ่ย เอ่ย เมื่อเอ่ย เอ่ย เมื่อนั้นเอ่ย อินทรชิตฤทธิไกร ฤทธิไกรเอ่ย ใจหาญเอ่ย ไม่หลีกหลบขบฟัน ขบฟัน ประจันบาน ร้อนราน พันพัน พันพัน พันท่วงที หันเหียนเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า ง่าซ้อนจ้องเอ่ย ตีต้องหนุมาน หนุมานเอ่ย ชาญชัยศรีเอ่ย ตกกระเด็นไป กระเด็นไป กับเศียรตรี สลบพับ อยู่กับที่ อยู่กับที่ ยุทธการ มีชัยไพรีเอ่ย พินาศสิ่ง อสุรินทร์สวนสันเอ่ย หันษา โยธีสมคะเนเอ่ย เฮฮา คืนเข้าลงกาเอ่ย ธานี ครั้นถึงอาวี เห็นพลกระบี่พินาศไาดพื้น พระสุธา เฮ้ย ทององค์ พระลักษณ์ อนุชา สอนศักดิ์ ปักอุรา พระเข้า ฉุดชัก สอนชัย เฮ้ย ไม่ขาเยือน แลเลื่อนหลุด เกรงน้องนุช จะ บรรลัย ก่อนประกอง พระนองไว้ ชนละนาย ไหลลง สมโศ กา เฮ้ย
คุณพระนอน เมื่อพระพายพัดมาอ่อนๆ ก็กลับฟื้นคืนสมประดี ครั้นแลเห็นพระจักรี จึงคลานเข้าไปใกล้ ถวายบังคมพระตรีภูวนัย แล้วกราบทูลมูลคดี ว่าวันนี้สหัสนัยเทพบุตรกับอัปสร มาจับระบำรำฟ้อนบนเวหา แล้วแผลงศรต้องพระศรีอนุชา และพลากร ข้าพระบาทจึงเข้ารานรอน หักคอคชา ต้องคันศิลองค์อินทรา ปิ่มว่าชีวันจะบรรลัย ขอพระองค์ผู้ทรงชัย ทรงทราบใต้เบื้องพระบาทา
ดูกระพญาพิเภกเอกโหราผู้ภักดี เหตุไฉนยายโกสี จึงมีจิตคิดอาถรรพ์ พระลักษณ์และพลสวาจะอาสันหรือหาไม่ หรือจะมีวิธีที่จะแก้ไขอย่างไรบ้าง จงแถลงให้แจ้งกระจ่างเถิดโหรา
ข้าแต่สมเด็จพระจักรารามาวตาร อันอินทรชิตขุนมารมันจำแลงแปลงกายา เป็นองค์อมรินทรามาชิงชัย ซึ่งสอนสิทธิฤทธิไกร ชื่อว่าพรหมาส พระอิศวรเธอประสาทประสิทธิ์ให้ สรรพยาที่จะแก้ไข อยู่ในภูผา ชื่ออาวุธ ขอพระองค์จงใช้ให้วายุบุตร รุดไปยกเอาสิงขอน รีบใครคลามาแก้สอน ก่อนรุ่งแจ้งแสงอุทัย ขอสมเด็จพระตรีภูวนัยได้ทรงทราบเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ดูราหนุมานทหารเอก จงไปทำตามคำพิเภกที่แจ้งไว้ อย่าชักช้า จงรีบไป ให้ทันการ
กำแหงหนุมานน้อมรับพระราชบัญชา สำแดงฤทธิ์เหาะขึ้นฟากฟ้าณภาลัย มุ่งตรงไปยังภูผานามอาวุธ
ให้ล้นเอ่ยจากเขาใหญ่เอ่ยเสนาใน บาดใจก็ฟื้นเอ่ยคืนมา